สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาพบกับศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษายะลากันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ ท่านผู้ชมครับปกติ เวลาท่านผู้ชมปลูกต้นไม้โดยทั่วไปตามบ้านเรือนเราจะใช้กระถางพลาสติกในท้องตลาดแบบนี้ใช่ไหมครับ แต่วันนี้เรามีวิธีทำกระถางราคาประหยัดแบบง่ายซึ่งเป็นกระถางนวัตกรรมใหม่นะครับเราเรียกว่ากระถาง Air pot นะครับ เราไปดูกันว่าวิธีทำกระถาง Air pot ทำยังไง
กระถาง Air pot เป็นกระถางนวัตกรรมใหม่ที่ใช้ในการปลูกต้นไม้ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการดูดซึมสารอาหารของราก ถ่ายเทน้ำอากาศได้ดีเยี่ยมหมดปัญหารากเน่าลดอุณหภูมิบริเวณรากทำให้รากไม่อบและเพิ่มออกซิเจนให้กับราก เร่งการเจริญเติบโตทำให้รากขยายได้ดีขึ้น
เรามาดูอุปกรณ์ที่เราจะทำกระถาง Air pot อย่างง่ายนะครับ ก็คือ แผงที่เราใส่ไข่ไก่นั่นเองนะครับซึ่งเป็นแผงที่เหลือใช้หรือที่ไม่ใช้แล้วนะครับหรือท่านผู้ชมจะไปขอซื้อจากร้านที่ขายแผงไข่ก็ได้นะครับอันนึงไม่กี่บาทเองนะครับ ในกระถางหนึ่งใบเราเราจะประกอบกันห้าแผงไข่นะครับในการทำกระถางครับผมเดี๋ยวเรา มาดูอุปกรณ์ที่สองนะครับ ก็คือ เข็มขัดรัดสายนะครับ หรือ cable tie นะครับที่เราต้องใช้ในการรัดให้มันประกอบรูปกันเป็นกระถางนะครับแล้วก็คีมเพื่อที่จะใช้ในการดึงแล้วก็ตัดนะครับ เรามาดูวิธี การทำกันเลยนะครับ ครับ ก็กระถาง Air pot ของเราก็นำมาปลูกต้นไม้เรียบร้อยแล้วนะครับเป็นไงครับ สวยงามมากครับท่านผู้ชม อย่าลืมกลับไปทำดูนะครับ